ใครเข้ามาแล้วเนาะเช็คเสียงให้หน่อยนะคะว่าภาพชัดไหมเสียงชัดไหมคะ เปิดแล้ว ได้ยินเสียงนุกไหมเอ่ย โอเคได้ยินกันแล้วเนาะ ใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์ไปเลยนะคะใครมีใครไม่มีกลุ่มก็สามารถแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็กดติดตามเพจไว้ เราได้เลยนะคะเรามีโปรโมชั่นให้คุณเด็ดๆให้ลูกค้าตลอดเลยนะคะกดติดตามกด เพจไว้ได้เลย เต็นท์ของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะคะเส้นหลักถนนสายหลักสามศูนย์สี่กบินบุรีเลยนะคะเต็นท์เรานะคะหาไม่ยากเลยหรือว่าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะลูกค้าสามารถทักแชท add ไลน์ให้เราส่ง location มาก็ได้ หรือว่าจะโทรมาสอบถามเส้นทางนะคะได้ที่หน้าจอเลย ที่หน้าจอลูกค้าเลย ได้ยินไหมเอ่ย ใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะ <laughs> อะไรอะไรตากล้อง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ แชร์ไปเลยแชร์ไปหลายๆกลุ่มเลย เดี๋ยวเราให้ตากล้องแพนไป รอบๆก่อนนะคะระหว่างที่แชร์ เต็นท์ของเรานะคะมีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยหลายค่ายหลายยี่ห้อเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Honda TOYOTA SUZUKI หรือว่าลูกค้าหารถกระบะนะคะเราก็มีเป็นสี่ประตูแคปหรือว่าตอนเดียวนะคะหรือว่าใครกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ นี่มีคอกก็มีคอกเตี้ยคอกสูงแล้วก็มีตู้เราก็มีหลายแบบเลยนะคะลูกค้าอยากได้แบบไหนลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยว่าอยากได้ ตู้ประมาณสูงกี่เมตรเมตรแปดสิบนะคะสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะเรามีเป็นรถเก๋ง TOYOTA นะคะเป็น VIOS และก็อันติสนั่นเองนะคะลูกค้าถ้าเป็น VIOS นะคะลูกค้า ฮะ มีหลายสีเลยเป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีเทานะคะตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะถ้าเป็นอาร์ติสนะคะลูกค้าก็จะมีผ่อนอีกทีหนึ่งปีหน้านะคะลูกค้าสามารถแคปมาได้เลยนะคะว่าว่าลูกค้า อยากได้เป็นปีไหนที่ที่เต็นมีเนาะสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะเราก็จะมีเป็น VIOS นะคะปี สองพันสิบห้า มีโปรส่วนลด สามหมื่น บาทนะคะแล้วก็ ผ่อนอีกทีปีหน้าเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวเราพามาดูเป็นคันสีดำคันนี้ก่อน ที่เราจัดโปรนะคะ ถ้าเป็น VIOS เราจะจัดโปรปี สองพันสิบห้า แต่ว่าถ้าเป็นอาร์ติสนะคะลูกค้า ทุกปีเลยที่อยู่ในเต็นท์เราจัดโปรผ่อนปีหน้านะคะนี่เรามาดูสีดำคันนี้คันแรกก่อนนะคะคันนี้นะคะ สวยหรูแบบใครกำลังมองหาสีดำนะคะ นี่กระจกมองข้างเป็นมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนั่นเอง ดูสวยดูดุดันนั่นเองนะคะใครกำลังมองหาเนาะคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนั่นเองแล้วก็เป็นตัว G หรือตัวท็อปนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สินสอดคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาท สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าได้ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เป็นตัวท็อปนะคะดูพวงมาลัยเขาเลยนะคะเป็น multifunction นั่นเองนี่สีดำภายในของเขาก็จะดูสวยดูหรู แนวแบบ ผู้บริหารเลยนะคะลูกค้านี่ของเขาก็จะมีลูกเล่นนี่ สวยดูสวยวิทยุซีดีนะคะพร้อมใช้งาน นี่อันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เป็นเบาะ หนังดูแลรักษาง่ายนะคะลูกค้านี่ดูหรูมีออปชั่นเยอะมากมีที่วางแก้ว นี่เปิดได้หมดใช้งานได้ทุกอย่าง นะคะลูกค้านี่ปึ๊บ นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะดูดูด้านหลังเลยนะคะว่าจะกว้างขนาดไหนนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราย้ำราคากันอีกทีนึงเนาะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนั่นเองนะคะเครดิตดีประวัติดีนะคะลูกค้าลูกค้าสามารถใช้เงินดาวน์ที่เก้าสิบบาทได้เลยนะคะเครดิตดีประวัติดีสามารถใช้เงินดาวน์ที่เก้าสิบบาทได้เลย นี่ผ่อนยาวๆได้แปดสิบสี่งวดเลยนะคะค่างวดอยู่ที่ แปดพัน ปลายๆเท่านั้นเอง ใคร หาสีดำนะคะลูกค้าแคปไปได้เลย แล้วก็สอบถามทักแชทแอดไลน์สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้า ได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูเรามาดูคันต่อไปกันดีกว่า หรือว่าเราจะดูมาอีกอีกตัวหนึ่งเป็น TOYOTA VIOS นะคะ เป็นตัว E ปี สองพันสิบห้า สีเทาคันนี้เลยเลยนะคะ คันนี้ก็จัดโปรอยู่ ส่วนลด สามหมื่น บาท แล้วก็ผ่อนอีกทีปีหน้า ฟังไม่ผิดนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านั่นเองนะคะ เป็น VIOS ปี สองพันสิบห้า เครื่อง หนึ่งจุดห้า หรือเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง นี่ดูภายในของเขาก็กว้างมากๆ วิทยุ ซี ดี นะคะ พร้อมใช้งานเลย แล้วก็เป็นเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ลูกค้าสวยมากๆ ลายกลางของเขานี่จะเป็นสีน้ำเงินเลย ออกแบบมาแบบทันสมัยดูดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่เดี๋ยวดูดูป้ายราคา คันนี้นะคะ เราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท แล้วอย่างที่บอกลูกค้าไปนะคะ เรามีส่วนลด สามหมื่น บาท ส่วนลด สามหมื่น บาทกันไปเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนอีกทีปีหน้า ย้ำนะคะผ่อนอีกทีปีหน้า ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครกำลังมองหา Toyota New VIOS คันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วย <laughs> ฝากไว้ด้วยไว้ด้วย ฝากโปรโมชั่นของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครอยากสอบถามโปรโมชั่น อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบลูกค้าอยู่นะคะ เรามาดู อีกคันหนึ่งดีกว่านะคะ เป็นใครกำลังมองหารถห้าประตู เยี่ยมมากค่ะ เราจะเฉี่ยวตูดแล้วค่ะตากล้อง <laughs> นี่ค่ะหรือว่าใครกำลังมองหารถห้าประตู TOYOTA Yaris เราก็มีนะคะ คันนี้นะคะ พิเศษตรงที่ว่าเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้ไปเลย แม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะ และเครดิตดีประวัติดีนะคะ ลูกค้าสามารถกำตังมา เก้าสิบ บาทได้เลยนะจ๊ะ ลูกค้ามีเอกสารแบบไหนนะคะ ลูกค้าสามารถ เข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีติดฟิล์มใหม่ไฮคูลให้รอบคันเลย นี่ภายในของเขาก็ถือว่ากว้างมากๆ เป็นรถห้าประตูนี่ กล้องแพนไปเลย ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าไม่ใช่บานเดียวแน่นอน ภายในของเขาก็ดูถือว่าสวยมากๆ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นตัว E นั่นเอง ถือว่ารถยังใหม่มากๆ ดูดีเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำสะอาดสะอ้าน และก็ความปลอดภัยมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ ขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ <laughs> ผู้เห็นชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ ลูกค้าได้รถปี สองพันสิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด นะคะ ถือว่าปีใหม่แล้วก็ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย บอกเลยว่าคุ้มได้แม็กใหม่ยางใหม่ติดฟิล์มใหม่ โอ้โห ไม่มีอะไรจะคุ้มขนาดนี้อีกแล้ว ฝากไว้ด้วยละกันนะคะกับ TOYOTA Yaris คันนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูอีกคันหนึ่งดีกว่า <laughs> นี่สีขาวคันนี้เลย คันนี้เราก็ให้แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกันเลยนะคะ เป็น SUZUKI CIAZ คันนี้นะคะ เครื่องพันสองนั่นเองนี่ คันนี้นะคะ ปีใหม่ปี สองพันสิบแปด ใครกำลังหารถปีใหม่ แนะนำเลยนะคะ คันนี้ น้องราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเอง สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้ไปก็คุ้มมากๆ แม็กใหม่ยางใหม่ฟิล์มใหม่ ปีใหม่ด้วย นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูภายในกันแวบๆนิดนึงนะคะ เข้าทางนู้นดีกว่า ล็อกไหม เดี๋ยวปลดล็อกก่อน เราเข้าไม่ได้ นี่ อันนี้ก็ภายในของเขา ก็ถือว่ากว้างมากๆเลย <laughs> อ้อมไปอีก อ้อมไปอีก นี่นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะ ออกแบบด้วยความแบบทันสมัยมากๆเลย วิทยุซีดีนะคะ ถือว่า ใช้งานได้ <laughs> ไม่มีเสียไม่มีทางไหน แล้วก็มีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ลูกค้า นี่กว้างมากๆภายในของเขา เดี๋ยวเราย้ำราคากันอีกทีนึงเนาะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีประวัติดีนะคะ ลูกค้าสามารถใช้เงินดาวน์ที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองค่ะได้รถไปคุ้มมากๆเลย คุ้มมากๆเลยเลย เดี๋ยวแอบดูนิดนึงว่ามีคนดูเท่าไหร่ ลูกค้าอยากดูคันไหนนะคะ ลูกค้าสามารถ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อยากดูคันไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้ามีเอกสารแบบไหนก็เราลองเข้ามาปรึกษาเราก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราแจ้งพิกัดกันอีกทีนึงเนาะพิกัดเราอยู่ที่ อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เรามีหลายช่องทางให้คุณลูกค้าเลือก ติดต่อเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด YouTube นะคะ ชอบรถ นะคะ แล้วก็เพจเต้นรถมือสอง เอส ซี ยูทคาร์นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่อยากพลาดทุกข่าวสารนะคะ ลูกค้าติดกดติดตามติดดาว ไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าอืมหรือแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีไลฟ์สดเซลล์คนไหนนะลูกค้า อ่าก็สามารถเข้ามาดูได้เลยว่าจะพาไปดูรถอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ <laughs> จะขอโบกมือบ๊ายบายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ